เหตุการณ์ใส่ก่อนถ่ายเขาเนี่ย
มันมันใส่หมวกอ่ะไอ้ มันใส่หมวกแบบเนี้ยแต่มัน
แกว่าเป็นทรง
ฉันน่ะสามสามวันแล้ว
อืม
เออเออฉันก็ทีแรกฉันก็นึกว่ามันเป็นครัวเราจะเอาขยะไปทิ้งมันไม่ใช่นี่
เดินตามสามวันแล้ว
แกว่าเคยมานั่งรออยู่ตรงมุมนี้ด้วยวะซัน
อ่า
ตอนกลางคืนน่ะ
มันมา
อันอันนี้มันเป็นคนงานเฮ็ดงานอยู่นี่ไงเราบ่ได้
เออ ก็ให้แนว
อืมถ้า
อุ้ยช่างแม่ไป
เมื่อกี้มาคุย
เอาไปไป
เมื่อกี้
เออ
อืมมันแต่ผอมกว่าคนนี้
มันนะ ฉัน
มันใส่
พูด
ใส่หมวก
หมวกแก๊ป
ไม่อาย
จริงๆ
ครับ
หรอก
ใส่หมวกจริงๆ
มันใส่หมวก
มันน่ะ
เออ
แต่ว่าเราเราเว้าถูกต้องนะครับใส่หมวก
มันเอา กระเจี๊ยบไข่อ่ะมันมันนะอ่าอ่ามันเอามาเดินตามฉันน่ะสามวันแล้วที่มันทีนี้ฉันเข้าไปเออไปเก็บกระดาษร้านตรงหัวมุมนั่นเนี่ยเดี๋ยวไอ้ร้านที่ขายผ้านะที่มันมีซอยเล็กๆอ่ะอืม แต่ร้านเขาอยู่นั่นมันดึงฉันเข้าในซอยแล้วแล้ว มาเออ มันนะฉันไม่อายหรอกมันมันถอดเสื้อผ้าฉันหมด แล้วมันก็ เออ กระเจียวมันอ่ะไม่เออ เพราะว่าคนคนเขามา มันยังไม่ปล่อยเลยเชื่อไหม
อืม
อ้าว
มีคนตะโกนแล้วก็ยังไม่ปล่อย
ไม่เออคนตะโกนมันยังไม่ปล่อยเลย
เขาตะโกนว่าไง
แล้วทีนี้มัน เออเออทีนี้มัน มันก็เอากระเจียวใส่เข้าไปแล้วมันก็ลุกขึ้นแล้วมันก็ เดินออกมา แล้วเขาบอกว่าเออคนนั้นบอกว่ามีมี มีกล้องวงจรปิด
อืม
อ้าว อืม แล้ววัน วันนี้ก็ไม่เห็น
เออวันนี้ไม่เห็น ครับอ๋อมันตามยายมาสามวันแล้ว
มันตามฉันมาสามวันแล้ว
สามวันติดกันเลยนี่เหรอครับ
โอ้ยมันดึงเข็มขัดเข็มขัด มันดึงเอาผ้าฉันนุ่งผ้าสองชั้นมันดึงเอาผ้าสองเอาเอาเอาออกหมดเลยกางเกงอ่ะ อ้าว
แล้วมันทำให้ยายนอนลงเลยหรือว่ายังไงครับ
มันมาโอ้ยมันกดฉันเนี่ย
นอนลงกับพื้นเหรอครับ
เจ็บ เออเจ็บหมดเลยเนี่ยแขนฉันเนี่ย
อืม
อ้าว
คือกดนอนลงนอนลงกับพื้นไปเลย
เออมามามาปั้มฉันนะ
อืม
อ้าว คนนั้นน่ะไอ้ไอ้คนที่
แล้วยายไม่ไปแจ้งความเหรอครับ
โอ้ยทำไมไม่ จราจรมา ฉันจะบอกจราจรจราจรให้ฉันไปแจ้งความ
อ๋อ
โอ้ยพูดกับพูดเถอะ
แล้วตอนนี้ยายกลัวไหมครับ ถ้าจะออกไปอีก
โอ้ยฉัน รำคาญไม่ใช่กลัวหรอก รำคาญ เดี๋ยว
อืมแต่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมครับคนนี้
โอ้ยมัน มัน เห็นแล้วว่าเอ๊ะไอ้ไอ้นี่มันเดินตามทำไมวะ มันเดินตามทำไมวะอืมอืม
อืมจำหน้ามันได้นะฮะ
แต่ จำหน้าเออจำหน้ามันได้อยู่
เห็นไหม เออ ไปเฮ็ดบาปเราให้ละอันยางเตะ